สวัสดีครับ DIY สไตล์บ้านๆ by เพื่อนมา วันนี้เราจะมาสร้างขาโต๊ะสไตล์ลอฟจากเหล็กเก่ากันนะครับ ไปชมกันเลยครับ เราจะมาทำโต๊ะสไตล์ลอฟจากไม้เก่าๆเหล็กเก่าๆกันนะครับ วางในคาเฟ่ก็สวย ร้านอาหารก็ได้ครับ โดยสไตล์ลอฟนี่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับตามร้านคาเฟ่ตามร้านกาแฟทั่วไปร้านอาหารทั่วไปเราจะเห็นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะตัดเหล็กที่ความยาว 70 เซนนะครับจำนวน 2 ท่อนครับ แล้วก็ตัดเหล็กที่ความยาว 85 เซนจำนวน 2 ท่อนนะครับ ส่วนองศาของเหล็กท่อนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 50 องศานะครับ และท่อนนี้ผมก็จะตัดที่ความยาว 42 เซนนะครับ ตัดเข้ามุม 40 องศาจำนวน 2 ท่อน จากนั้นเราก็มาลองประกอบดูนะครับ ว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็จะปรับแต่งให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ของผมก็จะชอบประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ตามที่เราพอใจเลยนะครับ ผมว่ามันก็กำลังสวยนะครับ ก็จะได้รูปแบบออกมาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นผมก็จะขัดเอาสนิมออกนะครับ เพราะว่าเหล็กของผมมันเป็นเหล็กเก่านะครับ โดยเพื่อนๆพี่ๆจะใช้ใบขัดที่เป็นใบขัดลวดหรือว่าเป็นใบขัดกระดาษทรายก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ ผมก็จะวางให้ได้ตามรูปแบบที่ผมต้องการนะครับ จากนั้นก็วัดขนาดนะครับ จากทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบนด้านล่างครับ ให้ได้ขนาดเท่ากันนะครับ แล้วผมก็ทำการเชื่อมเลยครับ ผมก็จะเชื่อมเหล็กเพื่อยึดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นพอได้รูปทรงที่ต้องการ ผมก็จะมาเชื่อมเต็มเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาประมาณนี้นะครับผมก็จะทำเหมือนกันอย่างนี้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผม ผมก็จะใช้หินเจียนะครับ ขัดแต่งรอยเชื่อมเพื่อให้ผิวเรียบเนียนดูสวยงามนะครับ ในส่วนช่องว่างที่เหลือที่เราไม่ต้องการ ก็ตัดเหล็กแผ่นนะครับ ขนาด 2 นิ้วคูณ 1 นิ้วนะครับ เพื่อมาปิดช่องเหล็กที่เราไม่ต้องการนะครับ กันแมลงเข้ากันฝุ่นเข้านะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ผมก็จะวัดขนาดความยาวทั้งหมดของโครงนะครับ ให้ได้อยู่ที่ 130 เซนติเมตรนะครับผม เพราะว่าไม้ของเราจะใช้ขนาด1เมตร50 เซนนะครับผม แล้วเราก็จะเชื่อมแท็กไว้ก่อนนะครับ เมื่อเชื่อมแท็กเสร็จแล้ว เราก็จะเชื่อมให้เต็มผิวรอยต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับชิ้นงานนะครับ และผมก็จะเสริมเหล็กตรงกลางเข้าไปอีก1ตัวเพื่อความแข็งแรงครับ เชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะใช้หินเจียเจียแต่งเก็บชิ้นงานนะครับ ในขัดบริเวณรอยที่เราเชื่อมไว้นะครับ ให้มันเรียบเนียนครับ ก็จะได้โครงเหล็กที่เป็นงานดิบออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทาสีนะครับ ผมจะทาสีอยู่ที่2รอบนะครับ ใช้สีดำด้านนะครับ โดยสีที่ผมใช้ทานั้นเป็นสีที่มีรองพื้นภายในตัวนะครับ รอบแรกผมก็จะทาแล้วทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะครับ สีก็จะแห้งแล้วครับ แล้วก็มาทาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ รอให้สีแห้งครับ พอสีแห้งแล้วเราก็มาประกอบกับไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม้ของเราที่ตัดไว้ก็จะอยู่ที่ประมาณ1เมตร50เซนนะครับ เจาะรูไม้ด้วยสว่านนะครับ เพื่อเป็นไกด์ในการยึดสกรูนะครับ ผมใช้สกรูขนาด1นิ้วครึ่งนะครับ ยึดเข้าระหว่างไม้กับเหล็กนะครับ เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะใช้ขี้เลื่อยผสมกับกาวลาเท็กซ์นะครับ นำมาปิดหัวสกรูที่เรายิงไว้นะครับ ผมใช้จิ๊กซอว์ตัดขอบโต๊ะไม้นะครับ เพื่อตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไป แล้วก็เพื่อให้โต๊ะเราไม่ดูแข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ จะมีส่วนโค้งส่วนมนของโต๊ะไม้นะครับผม แล้วผมก็จะใช้เราเตอร์กัดขอบของโต๊ะไม้นะครับ เพื่อลบเหลี่ยมของขอบไม้นะครับ โต๊ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นสไตล์ลอฟที่เราต้องการเลยนะครับ เมื่อได้รูปทรงที่ต้องการผมก็จะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ขัดพวกเสี้ยนบนผิวหน้าไม้ให้มันเรียบเนียนนะครับ แล้วเราก็จะขัดกาวที่เราอุดหัวสกรูไว้นะครับ ให้ได้ความเนียนประมาณนี้ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะลงเคลือบหน้าไม้ด้วยสีย้อมไม้นะครับ ผมทา2รอบนะครับ รอบแรกก็ทาจนแห้งสนิทนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงก็แห้งนะครับ แล้วก็มาทารอบ2ครับ เพื่อรักษาเนื้อไม้ให้สวยครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็ตัวของผมก็ไม่ได้สวยมากนะครับ ก็ทำไว้ใช้เองนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีแนวทางในการอยากทำโต๊ะนะครับ ให้ได้รูปทรงสไตล์ลอฟเหมือนตามร้านคาเฟ่หรือว่าเราจะอยากจะทำใช้เองนะครับ ก็ลองเอาคลิปผมไปเป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ